สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
หลังจากวิ่งเสร็จ มีคุณนายอยู่ข้างหน้าลำไยไหวไหมลูก หนูปีนไปนั่งหน้าเลย แล้วคนอื่นยังนั่งอยู่ข้างหลังเลย คุณยาย คุณยายลำไยโอ้โหคุณนายลำไย เกินไปอะไม่รู้